การที่จะเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้อย่างเดียวไม่พออย่างนั้นเลย
ก็ รู้แล้วต้องเอามาใคร่ครวญพิจารณา
ค่ะ
ตัวธรรมะที่รู้แล้วเนี่ยมันจะทนต่อการพิสูจน์
ค่ะ
ความพอใจจะเกิดขึ้นความเพียรจะตามมา ต้องเอามาประพฤติปฏิบัติใคร่ครวญพิจารณาใช้ธรรมวิจยะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น
ค่ะ
เอามาใคร่ครวญสอดส่องธรรมนำมาประพฤติปฏิบัติอย่างเนี้ย นี่คือขั้นตอนที่ต้องตามมาหลังจากการที่รับรู้รับฟังได้ยินได้ฟังมาแล้ว
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการที่เราจะได้ประโยชน์จากธรรมะของพระพุทธองค์คือพอเห็นตามที่เป็นจริงแล้วกรุณาน้อมเอาเข้ามาใส่ในตัวมาใช้ธรรมวิจยะ นะคะใคร่ครวญแล้วจะเกิดพัฒนาการต่อไปก็คือเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด และเห็นว่า คือต้องเอานำมาปฏิบัติจะนำไปสู่การเบื่อหน่ายคลายกำหนัด
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ